ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับ กับผมนะครับคิมพารวยนะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับ ผมก็ฝากกดไลค์นะครับ กดติดตามนะครับ ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพามาชมนะครับ แนวทางนะครับหวยฮานอยสองตัวเด่นเน้นรูดนะครับ ในงวดประจำวันที่ สิบเอ็ด มีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก กับตัวเลขแนวทางที่ผมได้มานะครับ ครับผมก็มาชมกันเลยนะครับ กับเลขเด่นที่ผมได้มานะครับ เลขเด่นที่ผมได้มาสายวิ่งสายรูดนะครับ เน้นรูดหกกับแปดนะครับ เพื่อความชัวร์นะครับ สำหรับหกก็จะมีศูนย์หกนะครับ หกหนึ่ง หกสอง แล้วก็เจ็ดหกนะครับสำหรับแปดก็จะมีศูนย์แปด แปดหนึ่ง แปดสอง แล้วก็แปดหกนะครับ สำหรับสามตัวเด่นก็จะมีหกแปดหกนะครับ หกหกสี่ แล้วก็ศูนย์ห้าหก หกเจ็ดหกนะครับ แล้วก็เจ็ดแปดศูนย์นะครับสำหรับตัวเด่นนะครับสำหรับเบิ้ลก็กันไว้นะครับ ก็จะมีหกหกแปดแปด เจ็ดเจ็ดห้าห้านะครับสำหรับชุดเบิ้ลในงวดประจำวันเสาร์นะครับที่สิบเอ็ดนะครับมีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกสำหรับวันนี้นะครับถ้า เอฟ ซี พี่น้องที่ชื่นชอบแนวทางนะครับหวยฮานอยสองตัวเด่นเน้นรูดถ้าชื่นชอบก่อนออกไปก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับกดไลค์แอดมินด้วยนะครับสำหรับ เอฟ ซี น้องที่เข้ามาใหม่นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งไว้นะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนในคลิปใหม่ๆที่แอดมินคิวนำโชคพารวยมานำเสนอสำหรับวันนี้แอดมินคิวนำโชคพารวยขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่กัดหน้าคลิปหน้าสำหรับวันนี้โชคดีมีชัยทุกท่านครับผมสวัสดีครับ